กราบสบายดีีพ่อแม่พี่น้อง
สบายด พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อ
มาพบมาพ้อกับช่องน้องบัวคือเก่าแม่น้องสิงคือเก่าเนาะ
กินคือเก่าพี่น้องเด้อ
วันนี้เฮา มากินคือเก่า
มื้อนี้ตำมาม่า
มีเมนูตำมาม่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
จวดพี่น้องเอ้ยคำแรกแหกหมานบ่เว้าหลายแย่ห่าง
มาจวดนำกันเนาะ ก่อนจะไปกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องบัวคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง
พุ่นน่ะ
อืมน้ำลายแตกเนาะ
ไปซื้อร้านค้าบ่ได้เด้อพี่น้องแบบ
เป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่าเด้
อื
อ
ม
มาจวดกันตำมาม่าแซ่บๆ มาเลยลงมือพาพี่พาน้องมากินตำมาม่ามื้อนี้
บ่เผ็ดเฮาได้บ่เกือบซาวเม็ด
อืม
เนาะ
อืม อืม ยึดจัด มากินแซ่บๆ จิ๊ดๆกันคือเก่าเนาะ
อันนี้ต้มเปื่อยพี่น้องต้มเครื่องในเปื่อย
มาลองชิมเบิ่ง
อืมลองชิมมองว่าเปื่อยยัง
ตัวจริงอยู่หมอบ่
อืมอืม
อันนี้แค่มาชิมๆเนาะแซ่บมาเรียนรอได้ อืม อืม
ผักคุยผักพี่น้องผักสลบกับผักสดอืม
ผักเราก็มีหลายอย่าง ผักบุ้งผักกาด ผักกะหล่ำ หมักแตง
ไว้บานเพชรพี่น้อง
อืม มากินแซ่บๆนำกัน
โอ้พี่น้อง ผักเนาะ เห็นผักอยู่เมนูถูกเมนู ตัวได้กับผักเนาะตัวไหนกับผักเนาะ
ถ้าเกิดกินเองมันก็คักแนวนี้แหละเนาะ
อืม
เป็นจั่งใดก็แซ่บ อืม กูสุดๆมากอะ
<coughs> บอกแล้วว่าจิฝนจิตกใส่ถาดมาม่าค่ะ
<laughs> อืม
ตก
หาก็เว้าแดดเมื่อกี้นี่
คันตกลงมานี่โกรธสามชาติเลยนั่น
<laughs> หลายเนาะ
โกรธมากเลยอะ รถ รถตู้ส่งนักเรียน ยังดังดังรถตู้เพิ่นกะ
อืม
ยามมื้อเช้าก็แต่หกโมง
น่ะเมือดครึ้มมาอีหลีได้
กินไปกินมาสิเผ็ดเด่น
อืม ตำมาม่าห่อหนึ่ง ผักสิบบาทเป็นไงพ่อแม่พี่น้อง ลงเบิดเลย
ใส่กรอก
กำ น้อยๆ
แม่น้องซิมมาอยู่ประเทศไทยใหม่ถั่วผักย่างโลเลยสิบแปดบาทตอนนั้นอืมตอนสมัยโอ้ยว่าสมัย
คือสิเว้าสิสมัยนี้คือสิเหิงเนาะ
หอยแครงโลละเศร้าหาพี่น้อง
อุ๊ยใช้มือแล้วบัดนี้
ต้นใหญ่มันสามสิบกินไปนำส้มพักไปนำนะอืมเอาบริเก็บมะเขือฮะ
อืม
พ่อเนียนพ่อได้นี่ไม่จำเหนื่อยคิดอยากเมิดละเมิดเนาะ
มากระแดดอยู่เนาะบัดมืดมาละมืดมาบัดเดียวกินช้อนบ่เท่ามือเนาะ
อืมมันดีดไหมพี่น้องกินมันมันดีด
สะอาดแสบเลยเนาะ คุยกับผัก ผักคุยผัก อืมคุย น่ารัก คำใหญ่แท้
ตำสู่ไอติ่งกินแต่ละสิค่ะ
อืม อืม
ผักบงเฮาปลูกเองเนาะ
แซ่บแล้ว
ตำเส้นก็ใส่แต่ผักบงเข้าไปยัง
อืม ใส่ผักบุ้ง มันจะใส่ลูกชิ้น
อืม ใส่ดูดีหลายๆเนาะ
อืม อืม
เป็น
ใส่ต่อ
กระมังกระเบิดแล้ว กินแต่ได้อะไร ก็พูดเป็นโลตำแล้วก็เบิด
อืม
ต้องกินถึงหายแต่ละตน เอาเบาๆหน่อยเด้อน้องเราอะ เรากินเผ็ดบ่ค่อยได้ เราก็จัดเต็มตลอดเรากินเราก็อยาก
อืม
น้ำตาย่อย
ของฉันมากินเผ็ด
เราก็ไปถอยได้เราเผ็ดกะ
อืม โอ้ยละอยาก
มันส่วงลดแล้วอะ ปุ่มปู
มันบ่เผ็ดบ่บ่มัก
คุณทอม
<laughs> คุณทอม คุณทอมมาหลัก <laughs> คุณทอมมาหลักกินปิ่งปลาทูทอดปลาทูหมูวัน
ใจหาย
<laughs> อย่าว่าอะไรเลยเนาะกินเผ็ดๆแนวนี้ออก ออกทางดังเลยเนาะ
สติมากพี่น้องบ่ตาเป็นตาหัวได้มันเผ็ด
กินอันนี้บ่เป็นตาหัวได้กินเส้นนี่
อืม
<laughs>
ใจหายก็หายคุณทอมอยู่แล้วเมื่อวาน กินปลาทูเบิด ปกติบ่เคย
อืมคำเกินเนาะ
เสียจักเทื่อ
แต่ก็บ่เคยมากินแบบ
อืม
รวมร่าง
กินเกลี้ยงเลย
อืม
แดดดี้ดอกเพิ่นเอิ้น ทอม <laughs>
แดดดี้พาเอิ้นคุณทอม
อืม คุณทอม
โอ้ว่ะ
เพราะว่าพี่พรเลี้ยงคุณทอมหรือเปล่าหลังบ้าน แม่น้องชิงสื่อพรนะพี่น้องเอ้ย <laughs> สาวพร
สะพรบรรณาจารย์บ่
สาวพร
สะพรบรรณาจารย์ดังเลยเนาะ
อืม
มีไอดอลห้าเลย
<laughs> เน็ตไอดอลไปเลยสาวพร
อ่านเป็น เอฟ ซี สาวพรเนี่ย
สาวพรเห็นฮะบุบุ
อืม